ทุเรียนออกดอกง่าย ดอกดกสมบูรณ์ ไม่ร่วง ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ยับยั้งเชื้อราทุกชนิด เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน คู่หูมหัศจรรย์ สูตรไอออนอาหารเสริมพืช เป็นชีวภาพ 100% แท้ๆ ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ยับยั้งเชื้อรา วัตถุดิบจากประเทศอิสราเอล สามารถใช้ได้กับทุเรียน มังคุด นาข้าว ไร่อ้อย สวนยาง ปาล์ม สละ พืชสวนพืชไร่ และพืชผักสวนครัวทุกชนิด ใช้ได้กับทุกช่วงอายุและทุกระยะของพืช ตั้งแต่เริ่มปลูก สร้างรากใหม่ สร้างใบใหม่ สะสมอาหาร เปิดตาดอก เพิ่มจำนวนดอก ลดการหลุดร่วงของดอก ขึ้นลูกดี ขยายขนาดของลูก ขั้วเหนียว เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มรสชาติ ช่วยให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็วขึ้น ลดการหลุดร่วงของลูกช่วงแตกใบอ่อนของทุเรียน ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด อัตราส่วนการใช้งาน พืชสวนพืชไร่ 1 ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตร พืชสวนครัว 1 ชุดต่อน้ำ 2,000 ลิตร ขอขอบคุณลูกค้าชาวสวนทั่วประเทศที่ไว้วางใจเรา กับผู้ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปี ใครฟังแล้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย เรามีสิทธิพิเศษ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ สำหรับ 30 ท่านแรกที่ทักมาหาเราเท่านั้นนะ